สวัสดีค่ะพ่อไสวค่ะ
ครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อไสวค่ะในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 ค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วฝันได้จักมือเลยคุณพ่อ
โอ้ยฝันในหลายมือแล้ว
หลายมือแล้วเนาะฝันจังไดคุณพ่อ
เป็นอาทิตย์ที่ ยังว่าพันว่าได้เขาป่าไปก็ ไปเห็นห้องหน่อยจนนั้นก็เลาะน้ำห้องไป เลาะไปไปเห็น เต่าสามตัว
ค่ะ
มัน ไต่ไป ในน้ำตื้นๆน้ำเพียงนี้แหละ
ค่ะ
มันไต่พักกันไต่ไปโอ้ยมันสิพักกันไปใช้นอเต่าซุ่มนี่วะอายน้องพ่อแม่มันบ่มาคือ
อืม
เลี้ยนกันหลับสาบตัวเต่าก็บ่ใหญ่ดอกซ้ำนี่ละ มันขึ้นไป ไต่ดุ่มดุ่มดุ่มขึ้นไปมันไปลำหองแหละบ้าหันมันเป็นผักอันหนึงอยู่นะหัน
ค่ะ
ผักบานนี้ กลมลงเบิงเตาแล้วก็ลุกขึ้นมาเพราะนั้นเงยขึ้นมา ว่ามันจะขึ้นไปนี่แล้วมันเลี้ยวลงไปไปเห็นกบสองโตอยู่ในอันนั้น กบสองโตมันมุดน้ำอยู่
ค่ะ
กบนั่น แต่ว่าตัวหนึ่งนะมันก้นมันบาด
อืม
อันนี้งูไล่กัดมันบ่แต่ว่าหรือนก จิกมันบ่มันจึงบาดแห้งแต่ตัว
ค่ะ
เฮาก็เลย เลาะโค้งลงมาเฮาบ่ทันได้เอาสำได
อืม
เต่าก็ก้ายไป บาดนี้ก็ กบสองโตก็ ก้ายไป ก็เลยโค้งลงมาซะก่อนจังสิมาโง่มาหามันอีก
ค่ะ
ก็พอดีหูเมื่อเท่านั้นล่ะความพัน
อืม ฝันบ่ยาวเนาะ ค่ะ บัดนี้แนวทางเด้บัดนี้คุณพ่อสิตีให้ตัวใด
โย่ ก็มัน เต่ามันก็สัตว์สี่เถ่าเนาะมันก็เป็นสี่แล้ว
ค่ะ
เต่าสามตัว43ตี34 43นี่ละ
43 อืมถ้าสามตัวคุณพ่อให้ตัวใด
ตัวนี้ตัวกบนั่นยันมัน เลขสามตัวอยู่เพราะว่ามันกบมันสองตัว
ค่ะ
มันบาทนี่มันจะเป็นศูนย์อยู่บ่ อาจจะเป็นก็เป็นไปได้นะล่ะ คันเป็นก็คือ990หรือ992นี่
990แล้วก็992
นี่ละหรือ290นี่ก็เป็นไปได้นะ
ค่ะ
เท่านั้นแล้วแต่ว่าที่เป็นน้ำก็สิ เป็นอยู่ว่าน้ำมันเขาตองของมันแล้ว คันสองมากับ290นะเด็ก
ค่ะ
คันสองบ่มาก็เป็น990 991ไปซะละ
ค่ะ บ้านนี้
เป็นเท่านั้น
สองตัว สองตัวนี่คุณพ่อให้ตัวใด
มันสองตัว สองโตบ่
ค่ะ
ให้90แหละเพราะมันกบมันก้นมันก็เก่ากด อันนั้นก้นมันบาด ก้นมันอิหยังกัดก้นมันนะมันบาดแดงครึ่งอยู่
ค่ะ
เออ
สองตัวนี่คุณพ่อให้90
เออ
กับ 43แม่นบ่คุณพ่อ
เออ34นี่43นี่ละ
ค่ะ กลับเอาเนาะ
วังหันก็ยังกบเห็นบอกมันห้องอบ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 มันอยู่ในซ้ายกบมาหาบ่เห็น
ค่ะ
เอายางไปมันห้องอีกน้ำก้นอีกกลับมาเบิ่งบาดนี่ห่วย
อืม
มันอยู่ในนี่ล่ะกบตัวมันคือห้องดังแท้วะ
ค่ะ
อะไรลงไปพักลมไปซองไปไปเห็นหัวเพิ่น ผู้นำองค์หลวงโอ้ยของมันอยู่นี่เออกบนี่วะกบตัวหนึ่ง
อืม
สิจกกระจกบ่ถึง
ค่ะ
น่ะมันเป็นน้ำน่องอยู่แง่เข้าไปในถ้ำพุ่นก็ว่ากบผู้องค์ลง
ค่ะ
เห็นแต่หัวเพิ่นออกมา หัวก็เป็นหาว่ากบก็เป็นเก่าใส่เก่าหาหาเก่า
ค่ะ
ผัดไปเอาเหล็กบนเมิดบ่เอาเหล็กล่างบาดนี่เลือดเปินออกไปทางล่างที
อื ม ค่ะ
อันนี้คือกันนี่เต่าสามตัว
ค่ะ
นี่ละพันเท่านี้แล้ว
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
เป็นแนวทางของพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นี่ค่ะ
อืม
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุขคนค่ะ ค่ะขอบคุณแนวทางของคุณพ่อค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นี่ค่ะ พ่อไสวนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาว เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ย่างเลาะ ไปนำฝั่งเพิ่นว่า เลาะไปแล้วจังไดจังไปเห็นเต่าสามตัวเพิ่นว่าย่างนำก้นกันเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่ ก็ว่าสิเอาแต่บ่ทันเอาเพิ่นว่า แล้วก็ย่างไปอีกเพิ่นว่า ไปเห็นกบสองตัวเพิ่นว่า อยู่ทางใต้โศกหินเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ว่าสิเอาก็บ่ทันเอาเพิ่นว่า ว่าโค้งกลับมาจังสิกลับมาเอาเพิ่นว่า ย่างไปอีกก็เลยหูเมื่อเพิ่นว่าค่ะพ่อไสวก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ992เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่า กบเป็นเก้าเพิ่นว่ากบสองตัวเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น992เนาะค่ะเลข3ตัวหรือว่า990เพิ่นว่าค่ะ เพราะว่า กบมันก้นบาทนำเพิ่นว่าก้นมันเป็นขี้บาทตัวหนึ่งเพิ่นว่าค่ะ ก้นบาทนี่อาจสิเป็นศูนย์ก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น990เนาะค่ะ เลข3ตัวแล้วก็เลข3ตัวอีกคุ้มหนึ่งค่ะ290เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ กบ2ตัวตีเป็น2เพิ่นว่ากบน้ำเก่าเพิ่นว่าจับเก่าใส่เพิ่นว่าแล้วก็ ก้นนี่เป็นขี้บาทเพิ่นว่า ตัวหนึ่งก้นเป็นขี้บาทเพิ่นก็เลยให้เป็นศูนย์เนาะค่ะ เป็นบาดแผลเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็น290ค่ะเลข3ตัวตีจากฝันค่ะ แล้วก็991เนาะค่ะ เพิ่นให้991มากบ สองตัวเนาะค่ะ น้ำเก้าเพิ่นก็เลยให้เป็น99เนาะค่ะ ส่วนหนึ่งนี่ ตีมาจากกบเป็นขี้บาดเพิ่นว่า กบเป็นขี้บาดก็เลยตีให้เป็น1เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เป็น991เนาะค่ะ แล้วก็เลขสองตัวนี่90เพิ่นว่าค่ะ 43เพิ่นว่า43นี่ตีจากเต่าเนาะค่ะ เต่าน้ำ4เต่ามา3ตัวเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยให้เป็น43หรือว่า34กลับนำเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของพ่อไสวค่ะ ในงวดวันที่16ตุลาคม2567นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ กันไว้ค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ